สวัสดีค่ะ เพื่อนๆในเฟซและพี่น้องสมาธิเคลื่อนไหวพุทโธชินโตทุกๆคนนะคะ เอ่อตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงในการสวดมนต์นะคะ ซิมก็นำของขวัญปีใหม่มาโดยการเสนอการสวดมนต์นะคะ โดยใช้การเอื้อนจากน้ำเสียงกับจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ใช้มุมปากนะคะ ที่สำคัญคือมุมปากนะคะ มุมปากต้องต้องเสยะเข้าไปนะคะ เพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณที่ท้ายทอยนะคะ โดยใช้คำโอมและอือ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 กับใบหน้านะคะ เริ่มเลยนะคะ โอม อืออือ อือ โอมเอกจักขุนาริเกระ สุริยะ ปะภา จันทละปะภา ลาหู คาหา สัตต รัตนะสัมปันโน มณีโชติระโสยะถา สุวรรณ ราชตาสมิทธา อาหังวันทามิ เมสทา ปีใหม่นี้ซิมขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆพระองค์นะคะ องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ ท่านฤาษีร้อยแปดองค์ ท่านฤาษีอินดาวัต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย องค์พระพรหม องค์พระศิวะ องค์พระนารายณ์เจ้า ประทานพรให้เพื่อนๆ และก็พี่น้องทุกๆคนนะคะ ให้มีร่างกายที่แข็งแรงและแข็งแกร่ง ให้มี ปัญญารู้แจ้งในสภาวะธรรม ให้มีอำนาจเปี่ยมล้น ให้มีความสุขตลอดกาล ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ร่ำรวย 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 รวย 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 รวยกันทุกคนนะคะ โชคดีปีใหม่นะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ